ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เรากอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่ ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สองนะครับเอ่อเป็นเรียกว่าเป็นภาคพิเศษนะครับ หลังจากที่มีเสียงเรียกร้องกันเข้ามาว่า พี่ครับมาช่วยรบกวนทำคลิป ภาคต่อของการเกากีตาร์ทีได้ไหม นะฮะในฐานะที่ผมเป็นคนของประชาชนนะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจนะฮะทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับบทเรียน เรียนกีตาร์ง่ายๆ สไตล์มึนอึนเมานะครับ วันนี้เนี่ยเรามา สถานที่อาจจะแปลกตาไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่นอกสถานที่นะฮะนี่ในสถานที่ของแท้เลย เพราะยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็หยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ โอเคครับ จากคราวที่แล้วเนี่ยที่ได้ คุยกันในเรื่องของการเขาเรียกว่าเกากีตาร์นะครับ เกากีตาร์แบบนี้นะฮะ เกากีตาร์ง่ายๆ ก็มีหลายๆเสียงเนี่ย เรียกร้องเข้ามาว่า ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรืออีกในหนึ่งก็คงจะหมายถึงประมาณว่าแบบว่า ผมอย่าพูดมากครับ ช่วยเอาเนื้อหามาสักที นะยังจะเล่นอีกนะครับพลิกหน้าสองแล้วกัน โอเค วันนี้ก็เลยกลับมานะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับวิธีการเกากีตาร์นะครับ วันนี้เนี่ยจะนำทริคง่ายๆนะครับ สไตล์ของผมเนี่ยถ้าท่านที่เคยได้ติดตามเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่เน้นทฤษฎีจ๋านะครับ แต่เราจะเน้นวิธีการปฏิบัติที่นำไปใช้ได้จริง พร้อมแล้ว หยิบกีตาร์ขึ้นมาครับ ตั้งสายให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังตั้งสายไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกเลยนะฮะ เรียนกีตาร์สบายๆสไตล์อึนมึนเมาตอนที่หนึ่งไปดูนะครับ เพื่อตั้งสายอันแน่โฆษณาด้วยนะครับ หลังจากตั้งสายเสร็จแล้วนะครับ ทบทวนเรื่องสายเปล่ามีเสียงอะไรบ้าง E A D G B E จำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ ไปตอนที่สอง อันแน่โฆษณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตั้งสายเสร็จแล้วทบทวนสายเปล่าเสร็จแล้ว ทบทวนนิ้วครับนิ้วโป้ง สามสายบน นิ้วชี้ สายสามนิ้วกลางอุ้ยมุกนี้เล่นอีกแล้วสายสอง และนิ้วนางสายหนึ่งจำได้ไหมครับ จำไม่ได้ย้อนกลับไปที่คลิปแรกสุดอีกครั้งหนึ่งครับกับทิปที่ชื่อว่าการเกากีตาร์ง่ายๆ โฆษณาเรียบร้อยแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันกับบทเรียนนี้ครับการเกากีตาร์ ภาคสอง โยพร้อมแล้วไปกันเลย ครับผมนะครับเรื่องแรกที่อยากจะคุยเลยก็คือเรื่องของเบสของแต่ละคอร์ด หลายๆคน ไม่รู้ว่า ฉันจะต้องดีดเบสอันไหนนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะขอพูดแบบนี้ครับผมจะพูดในเรื่องของคอร์ดพื้นฐานก่อนก็คือคอร์ด natural คอร์ด natural ที่มันจะอยู่ภายในบริเวณ คอร์ดเหล่านี้ก็คือคอร์ดคอร์ดนอกทั้งหลายแหล่นะครับ เรายังจะไม่รวมคอร์ดในนะครับเรื่องคอร์ดนอกคอร์ดในเนี่ยหลายๆคนที่ยังงงอยู่ไม่ไม่ต้องงงนะครับไม่ต้องงงนะฮะเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นแต่ผมพูดเผื่อในกรณีที่มีบางคน บางคนที่แบบว่า จับได้อ่าจับได้แล้วเล่นได้แล้วเงี้ยเดี๋ยวจะงงเปล่าๆว่าเอ๊ะ มันมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะตีกับความรู้ของของเดิมของใครหลายๆคนที่ที่เป็นแล้วแล้วมาดูคลิปนี้นะครับอันนี้เราขออนุญาตนะครับ <coughs> ขออนุญาตพูดแบบพื้นฐานสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะเราจะพูดกันแค่คอร์ดที่เป็น natural คือ C D E F G A B นะครับยังไม่มี sharp มี flat ใดๆทั้งสิ้นนะครับ C D E F G A B ยังไม่มี sharp มี flat ใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วน อนาคตที่เป็น sharp เป็น flat นั้นท่านที่สามารถ adapt ได้เอง ตามสบายไม่ต้องรอผมนะครับส่วนท่านที่ยังงงเหมือนกันครับเหมือนเช่นเหมือนเหมือนเช่นเคยฝากคำถามไว้ได้นะครับเรามาเริ่มกัน ขออนุญาตเปลี่ยนท่านั่งให้ดูมีชาติตระกูลกัน เอ่อคราวที่แล้วเนี่ยบอกไปแล้วว่าเบสเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสายเราจะใช้นิ้วโป้งในการควบคุมก็คือสายหกสายห้าสายสี่ ส่วนสายสามเราจะใช้นิ้วชี้สามนิ้วกลางสายสองและนิ้วนางสาย หนึ่งนะครับไม่ลืมนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยหลายคนจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเออเราจะรู้ได้ไงว่าคอร์ด C เบสเส้นไหนคอร์ด D เบสเส้นไหน E F G A B เบสต้องดีดสายไหนเพราะมันมีตั้งสามสายแล้วผมก็ดันทะลึ่งไม่บอกด้วยคราวที่แล้ว ไม่ต้องงงฮะวันนี้จะมี trick ง่ายๆมาให้จำนะครับมาให้จำในแต่ละสายเนี่ยนะครับถ้าเป็นคอร์ดแบบ natural ธรรมดาเนี่ย มันจะมีหน้าที่ในการดีดเบสไม่กี่คอร์ดนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้เรามีแค่เจ็ดคอร์ดเท่านั้นเองเจ็ดคอร์ด ซึ่งอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นมากี่ร้อยกี่พันคอร์ดก็แล้วแต่ พื้นฐานของเจ็ดคอร์ดนี้จะใช้ได้ตลอดไปจำไว้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสองคอร์ดนี้ คือคอร์ด E กับคอร์ด G เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่น้องเจอสองคอร์ดนี้คือคอร์ด E กับคอร์ด G ให้ดีดสายหก ให้ดีดสายหกโดยสัญชาตญาณเจอคอร์ด E ปุ๊บ ดีดสายหกคือเบส E minor ดีดสายหกคือเบส อี เซเว่น ดีดสายหกคือเบส E major เซเว่น ดีดสายหกคือเบส ไม่ว่าจะ E ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น E เฉยๆไม่ใช่ E sharp E flat นะครับ ดีดสายหก คอร์ด G จับ G รูปนี้นะครับ สายหกเช่นเดียวกัน นะครับ G major G minor G เอ่อไม่ใช่ G เซเว่น G minor ดีดสายหกเท่านั้น G เซเว่น ดีดสายหก G major หกเท่านั้นนี่คือเบสของมันสายหกจะใช้สองคอร์ดก็คือคอร์ด E กับคอร์ด G สายห้าบ้าง สายห้านี่จะเยอะหน่อยแต่จำไม่ยากเพราะมันเรียงต่อกันสายห้าเนี่ยจะใช้ดีดเบสในคอร์ดสามคอร์ดต่อไปนี้ก็คือคอร์ด A คอร์ด B คอร์ด C นี่คือสายห้าครับ A B C สายห้าใช้เล่นเบสสามคอร์ด A B C จำได้ไหมฮะ และสายสุดท้ายสายสี่ ใช้เล่นเบสสองคอร์ดเท่านั้นเอง คือคอร์ด D คอร์ด F D และ F โอเคไหมครับ จำได้ไหมฮะท่องถ้าจำไม่ได้ให้ท่องครับผม สายหก สองคอร์ดเท่านั้นที่จะใช้เบสสายหกคือคอร์ด E กับคอร์ด G สายห้า สามคอร์ด A B C และสุดท้ายสายสี่ D กับ อะไรครับ D กับ D กับตอบได้ไหมครับ D กับ F ครับผม พูดเหมือนมีคนอยู่ด้วยเลยแต่ไม่มี คุยคนเดียวก็ได้ด้วยขั้นเทพแล้วเรา โอเคเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะฮะเมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว เอ่อก็สบาย นะครับต่อไปนี้เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเฮ้ยเมื่อเจอคอร์ด C ฉันจะดีดเบสสายไหน ผมจะไม่พูดเหมือนที่ใครหลายๆคนชอบพูดกันว่า คือคือไม่ใช่ว่าเขาพูดไม่ถูกนะครับไม่ใช่นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเขาเรียกว่า เอ่อเป็นทริคทริคของเราเองแล้วกันนะครับทริคของเราเองว่า บางคนจะจะชอบพูดว่าเบสก็คือ ดีดสายที่ให้เสียงต่ำที่สุด ของ ของคอร์ดนั้นที่เราจับอยู่นะครับ ขออนุญาตขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยว่ามันไม่แน่เสมอไปนะครับว่าไอ้เส้นที่เราจับ ที่เสียงต่ำที่สุดนั้นนะมันจะเป็นมันจะเป็นเสียงเบสนะครับมันไม่แน่เสมอไปนะครับอย่างคอร์ด A ถ้าถ้าพวกเราไปใช้หลักการคิดที่ว่า เบสคือ เส้นที่เราจับแล้วให้เสียงที่ต่ำที่สุด ผิดเลยครับเพราะ A เราไม่ได้จับ แต่เราดีดสายเปล่าคือสายห้า เห็นไหมฮะ ถ้าบอกว่า ดีดเส้นที่เราจับแล้วให้เสียงต่ำที่สุดนั่นคือคุณต้องดีดสายสี่ ซึ่งมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ไงปัญหาคือมันไม่ใช่ นะครับมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราล้างความคิดตรงนั้นออกไปก่อนนะครับแล้วเอาทริคตรงนี้ไปใช้ นะครับ เอาทริคตรงนี้ไปใช้นะครับในกรณีที่เราจับคอร์ดนอก แบบนี้เท่านั้นนะฮะ ก็คือมันจะมันจะวนอยู่ประมาณนี้นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับหกคอร์ด E กับคอร์ด G ห้า A B C สี่ D กับ F อ่า D กับ F แค่นี้ครับ คราวนี้เนี่ย <coughs> เมื่อเราได้เบสแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ pattern นะครับ pattern ในการดีดนะครับ ผมขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยว่า เมื่อคุณฟังเพลงได้จนถึง ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะมีจินตนาการในการที่จะสร้างเรียกว่าสร้าง pattern ในการเกากีตาร์ของคุณเอง โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมา วิ่งตามใครเสมอไป ผมบอกได้เลยว่าการเกากีตาร์เนี่ยเป็นการเล่นที่ค่อนข้างอิสระ เราไม่จำเป็นที่ต้องมายึดยึด pattern เดิมๆว่า เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามเบสเสมอไปไม่จำเป็น บางคนอาจจะเป็นเบสสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองเบสสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองเบสสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองเบสหรือบางคนอาจจะเบส เนี่ยสลับ เราสามารถสลับยังไงก็ได้นะครับเราสามารถสลับยังไงก็ได้ไม่มี pattern ตายตัวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเกากีตาร์คือว่าทุกๆครั้งที่ลงจังหวะที่หนึ่ง แล้วทำไมมันดูจริงจังจังวะเนี่ย ผิด concept นะเนี่ยจริงๆไม่ควรจริงจังขนาดนี้ เฮ้ทุกครั้งที่ลงจังหวะที่หนึ่งนะฮะทุกครั้งที่ลงจังหวะที่หนึ่งเนี่ย ต้องลงด้วยเสียงเบสเสมอ ไม่ว่าคุณจะเกาด้วย pattern ไหนก็แล้วแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่าไม่ใช่แล้วนับมั่วแล้ว เห็นไหมผิดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมฮะจังหวะที่หนึ่งเคาะจังหวะตามไปสินั่งเฉยทำไม สอง สาม สี่ต้องลงเบสเสมอสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งถึงแม้ว่าคุณจะดีดด้วย pattern อื่นก็ตามที่คุณคิดเองได้สมมติว่าผมจะมั่วๆขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่งเนี่ย จังหวะที่หนึ่งต้องลงเบสเสมอ แล้วมันจะมีมิติของเพลง pattern อื่นล่ะ pattern ไหนดี หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง ที่ผมพูดอย่างนี้ที่ผมทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะสอนนะครับในเรื่องของเอ่อ pattern ของการเกาต่างๆแต่ผมอยากให้ทุกทุกท่านเนี่ย ได้ได้มีจินตนาการกับการคิด กับการสร้าง pattern ด้วยตนเองนะครับ อยากให้ทุกคนมีจินตนาการกับการคิดและการสร้าง pattern ด้วยตนเอง มันไม่มีผิดมีถูกฮะมันไม่มีผิดมีถูกกฎของมันมีแค่หนึ่งก็คือ จังหวะที่หนึ่งคุณต้องลงเบส นั่นคือกฎของมัน คุณต้องลงเบสส่วน pattern นิ้วคุณจะสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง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 อะไรก็แล้วแต่ คิดมันขึ้นมานะครับ คิดมันขึ้นมา วิธีการเรียนแบบนี้มันอาจจะเป็นวิธีการเรียนที่บางคนบอกว่า กักหรือเปล่าทำไมไม่บอกแต่ผมบอกได้เลยว่า มันเป็นวิธีการเรียนที่ดีที่สุดแล้วนะครับดีตรงนี้หมายถึงว่า มันจะช้ามากๆในช่วงแรก แต่เมื่อเราทำได้ปุ๊บ มันจะฝัง เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณคิดเอง ผมไม่ได้คิดให้ ขอให้โชคดีกับการฝึกครับมีคำถามอะไรก็ตามแต่ครับฝากคำถามเอาไว้ได้ครับผม ชอบใจกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากเลยนะครับ โชคดีครับ ตั้งใจฝึกทุกคน บ๊ายบาย กดไม่ติดด้วย